มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มสี่สิบ เฮ ประกันสังคม ลดส่งเงินสมทบเหลือร้อยละ หกสิบ นานถึง หก เดือน วันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นะคะ Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานว่าคอรมอนะคะ เห็นชอบ ปรับลดอัตราเงินสมทบประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นแรงงานนอกระบบ ผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ เหลือร้อยละ หกสิบ ของเงินสมทบเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า โดยให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในอัตราใหม่ สาม ทาง มีให้เลือกดังนี้นะคะ ทางที่หนึ่ง คุ้มครองประโยชน์ทดแทน สาม กรณี จ่ายอัตราใหม่ สี่สิบสอง บาทต่อเดือน จากเดิม เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ทางเลือกที่สอง คุ้มครองประโยชน์ทดแทน สี่ กรณี จ่ายอัตราใหม่ หกสิบ บาทต่อเดือน จากเดิม หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สาม คุ้มครองประโยชน์การทดแทน ห้า กรณีนะคะ จ่ายอัตราใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน จากเดิม สามร้อย บาทต่อเดือน ทางนี้กำหนดให้ใช้อัตราเงินสมทบดังกล่าวตั้งแต่ วันที่หนึ่งของเดือนถัดไปจากเดือนที่ร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราเงินสมทบของบุคคล ซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนในกรณีการระบาดของโรคติดเชื้อ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ